เมื่อทัพต่อทัพมาสมทบ มาเจอนักรบ รูปรอ
ปากดีนักนะ
เรามาที่เดียวกันนะชมมาก่อน
ไงวะ
เมื่อทัพต่อทัพ เรามาสมทบ มาเจอนักรบรูปรอ ว่าใครจะพ่ายหรือใครจะพอ พวกเจ้าจะรอ อะไร
มึงนี้ทั้งเก่งแม้ทั้งทำเป็นกล้า ที่ยกทัพมาครั้งนี้ เดี๋ยวจะต้องพายประเดี๋ยวต้องกลายเป็นผีแต่ถ้ายังอวดดีเจอได้
ข้าจะบอกอะไรให้นะ
ทำไมวะ
องค์กษัตริย์สิงหราชไม่ต้องการ หัวของใครนอกจากผาธมินเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้มีใครล้มตายจงส่งตัวองค์กษัตริย์ผาธมินมาให้ข้า
แต่ถ้ามึงอยากได้หัวองค์กษัตริย์ผาทมิฬ ก็ต้องข้ามศพกูไปก่อน
พูดง่ายแต่ฟังยาก มาหรือยังฟังเรา ว่าใครจะพ่ายหรือใคร ว่าใครจะพ่ายหรือใครเป็นผี รับรองอวดดีต้องดับ ถ้าหากมึงกลัวหันหัววิ่งกลับ และจะบอกยอมรับเช่ากลาย จะบอกให้รู้ กันเอาไว้เลยเอกชัยก็ไม่เคยกลัวใคร
นี่หัวหน้า บอกตรงๆนะไอ้บอลไม่อยากจะฆ่าเอกชัยถ้าไม่ใช่บอสหัวขาดอย่างแน่นอน
ฝีมือดีเมืองฝีปากก็เข้ามา
มาสิวะ อย่าอยู่เลย เฮ้ย ถอย
เราก็เหนือไป
อ้าว เขาใช้มีดแล้วใช้ทวน
ร้อยวันพันปี ไม่มีการยกทัพจับศึกมาจากไทยใหญ่
ไปไหนเนี่ยทะเลาะกับใครมา
ทำไม
ถือมีดถือไม้
อ้าว
จะไปฆ่าผัวหรือไงแม่คุณ
ไม่ดิ ปากดี
มีผัวแล้วเหรอเนี่ย
ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ
เป็นคนดีนะเนี่ย
ทำไมเรา
ทำไม
มีแม่ยานางคุ้ม
ว้ายตายแล้วปากเสีย
นี่ไม่ใช่แม่ยานางนี่แม่นมฉัน
นี่แม่น
แม่นม
แม่นมใช่เนี่ยดูจนแฟบหมดแล้วเห็นไหม
ใช่
ถึงว่านมหมดอายุ
สถานที่นี้คือไทยใต้ ร้อยวันพันปีไทยเหนือไม่เคยบุกมาแต่จู่ๆก็นึกจะเล่นศึกมันหมายความว่ายังไง
ศึกนี้เป็นศึกสำคัญอันยิ่งใหญ่ ขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์สิงหราชเป็นคำสั่งให้ข้าพเจ้า อัศวิน ยกทัพมาจับตัว ถ้ากลัวแล้วก็กลับไปเถิดแม่คุณ ไปกล่อมลูกกล่อมหลานทำครัวเฝ้าบ้านเถิด
โอ้ย ยอดยอดยอด
ดูมัน ดูมันดูถูกเรา
เอาอีกเอาอีก
ดูถูกมากเลยอ่ะ
จะบอกให้ฟังนะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย ถือว่าเป็นการเอาบุญก็แล้วกัน
เอายังไงคุณ
ผู้หญิงอย่างฉันน่ะยังไม่มีลูกยังไม่มีผัวอย่ะ
ชอบ
ว่าแต่นายทัพเธอมาทำเป็นหน้าหล่อขนาดเนี้ยก่อนออกทัพซักผ้านุ่งผ้าถุงให้เมียหรือยังล่ะ
โอ้โห
แหม
อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอม
ดูท่าทาง
ฉันก็เหมือนกัน แม่คุณแม่ทูลหัว อายุจนปา
อืม
สี่สิบแปดขวบ
โอ้โหสี่สิบแปดขวบสี่สิบแปด
ลูกเมียยังไม่เคยตกถึงท้อง
เดี๋ยวฟันมือหัก
ถ้าเก่งจริงแล้วก็เข้ามา
องค์หญิงระวังนะเพคะหอกเขายาวนะเพคะ
ดาบเราก็ยาว
ระวังตัวนะพี่
มาเจอ แม่ทัพ ผู้หญิง
ระวังนะเพคะ
แทบอยากจะวิ่งเข้าใส่ เหมือนจะมวย สวยใส
พูดจาดีมีเหตุผล
เชิดเพคะเชิด
เห็นแล้วหัวใจ ปั่นป่วน จะห้ามอารมณ์ ไม่ให้หยุดเหมือนใคร มาจุด ชนวน
ไม่ต้องมาเย็บ หันหน้าไปทางอื่นเลย
เจอผู้หญิงก็แบบนี้ทุกคนแหละ
สู้เขาไปค่ะสู้เขา
เจ้าชู้นะเราเนี่ย
ถึงแม้ ว่าท่านจะเห็น ว่าเรานั้นเป็น สตรี แต่เรื่องวิชาท่าที เรานั้นก็มี ครบถ้วน เชิญพ่อนายทัพรูปหล่อ วันนี้จะขอ ท้าดวล
จริงเหรอ
แน่นอนเอาชนะเราให้ได้ก็แล้วกัน
สุดยอดมากพี่ พี่อย่าไปยอมแพ้ผู้หญิงก่อนนะ
ถึงแม้จะเก่งเพียงใด
เก่งสิ
จะสู้แบบไม่ยอมถอย
สู้เขาไหมคะ
งั้นพี่จะแทงค่อยๆ
แทงอะไร
โอ้โหแทงเลยค่อย
แทงอะไรค่อย
แทงทวนนี่ไง
กิริยาท่าทางสงวนเอาไว้มั่งเจอใครก็จ้องจะแทงอย่างเดียวเลยไม่แทงก็ทับ
นั่นน่ะสิ
จะฟัน
นี่ มันเป็นนิสัยไหมคะ
ค่อยๆไม่ให้มีรอยคลีคลวน
แหม
ให้เรื่องออกศึกสงคราม เราก็มีความถนัด
ถ้าหากเจ้าเจ๋งเก่งจัด จะยอมให้ตัด จะยอมให้ตัด ทุกส่วน
ๆส่วนไหนบ้างล่ะ
เลือกตัดตรงไหนก่อนดี อันนี้หัวแล้วใช่ไหม
ฝีมือเจ้าเจ๋ง เก่งจัด จะยอมให้ตัดทุกส่วน
อย่ามัวแต่ใช้ ขาลง จะไล่ให้ล้มเสียหลัก
ระวังตัวดิพี่
องค์หญิงระวังนะเพคะหอกเขายาวนะเพคะ
ถ้าสู้ไม่ได้ก็แทงเลย
ถ้าหากน้องเจออาวุธหนัก
อย่าเข้ามานะ
รับรองจะกระอักกระอ่วน
แหมดูท่าทาง
จะขอพิสูจน์สักนิด
สู้ๆเพคะ
จะแทงให้มิด ปลายทวน
จัดการ
อุ้ยน่ากลัว เอาหญิงสู้เขาไหมคะอย่ายอมนะเพคะ
อย่ายอมมันนะพี่
ข้าเจ้านิยมข้าเจ้าชมชอบ สตรีมิมีแต่ จะต้องเป็นที่รองรับแต่นี่เป็นที่ตั้ง
เออ
แต่ฝีมือแน่จริงแล้วก็ข้าพเจ้าขอ
เราไม่รับหรอก เดี๋ยววันนี้จะลุกให้ดูนั่น
โอ้โห
เฮ้ย
ย
สู้เขาไหมคะสู้เขา
พูดแบบนี้แล้ว อย่าไปยอมมันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดีมาก
เอาหญิงเอาหญิงระวังไหมคะระวัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
วิชาที่ให้ไปเนี่ยเอานำมาใช้บ้างนะพี่
เฮ้ยเฮ้ย ตัดชุดใหม่แล้วเข้มแข็งอ่ะ
ไม่ได้เขาไม่ปีกด้วยเห็นไหม
โอ้โห
เฮ้ย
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 องหญิงเฮ้ยเฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ย
เอาหญิงเอาหญิง
เฮ้ย
โอ้โห
มาเฮ้ย
องหญิงองหญิง
เฮ้ย
เยี่ยมมากพี่
ดูเขาไหมคะ
เอาอีกที
ทำให้เหมือนรถถังเลยไหมคะยกแรกน็อกแม่มเลยไหมคะ
มา
จัดการมันพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่เดินผ่านกูเสียววาบเลย
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
หอบวะ ข้าจะไม่หอบ หิ้วเอา
สู้เขาไม่ต้องหอบ
องค์หญิงของเราไม่หมูนะจะบอกให้
อายุแค่นี้เองจะมาหอบ
ชกชกองค์หญิงสู้เขาชก โอ้ยองค์หญิงองค์หญิงสู้เขาชกชกชกเฮ้ยเฮ้ยองค์หญิงระวัง
แทงดิแทง
องค์หญิงระวัง องค์หญิงระวังเลยค่ะ
ไม่แทงอะพี่
องค์หญิง
เฮ้ย เออพี่ ยอด เอาสิ
องค์หญิง
เอาสิ
องค์หญิงองค์หญิงจะหวั่นไหวเหมือนแผ่นดินวันนี้นะเพคะ
เหยียบอะไรอ่ะ ตบหูหัวใจหล่น
ยังไง หัวใจหล่นเลยของใครก็ไม่รู้
ขอข้าพเจ้า นับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เจอ
ไม่ฆ่าเราเลยล่ะ
ข้าบอกได้ตรงๆว่า
ว่าอะไรจ๊ะ
ข้าพเจ้านั้นหลงเสียงนาง
โอ้โห
เชงหว่านจิ
หลงไปเรื่อยอะเราอะ นึกว่าจะฆ่าจะแกล้งกันซะแล้ว
พี่ขอจับจองนวลน้องเป็นคู่ใจ ไม่ห่างเหินแออย่าทิ้งความ
เต้นนะเต้นให้เหมือนก่อนสิ
พี่รักจริง จากใจไม่ จืดจาง บอกน้องนางสัญญา หน้าเวที
น่ารักเนี่ย
สงสัยจะได้กินเด็กจะมั้งวันนี้
โอ้กินเด็ก
หนู มายืนใกล้ๆยายลูก
ทำไมล่ะยาย
มายืนตรงนี้ลูก
หายไปไหนอีกแล้ว เมื่อได้ฟังสำเนียงเสียงรำพัน ช่างปากหวานจริงจริงนะพี่ พระเอกหนุ่มยุทธยาวาจาดี ทาง เอฟ ซี ตามดูเขารู้ทัน
ลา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  ลา ลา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 
ขอบคุณครับ
พี่ไม่ทำให้เจ้าต้องช้ำสวง จะห่วงห่วงรักเจ้าเสมอมัน
ได้จ้ะ
อยากกี่เดือนกี่ปีไม่มีวัน จะจากกันห่างเห เอธงชัย ลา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 
จะเชื่อใจได้นานสักกี่ปี
ไอ้หนู
เดี๋ยวก่อนนี้
ระหว่างแขกกับยายคนไหนสวย
ความรักคน
โอ้โห ต้องแขกดิยาย
หากพี่
โอ้โห
จริงจังคงยังวัน
ยังวัยรุ่นอยู่นะ
รักหวานชื่นรื่นรมสมตั้งใจ
ลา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  ลา ลาลาลา ลา
ขยับเข้าไปเข้า
ลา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  ลา ลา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  พี่เอ่ยคำรับรองไม่ช้ำสวง แม่พุ่มพวงน้ำตาลวงจะมีไหม ไม่ห่างเหรักเอธงชัย
พี่จู
จะพาไปขาย โรตีสายไหม
โอ้โห
โอ้ย
ธงชัย ไหม ทอง
ไปก็ไปช่วงนี้ร้อนเงินกำไรดีไหมคะองค์หญิง กำไรดี องค์หญิง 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 รอของฉันด้วยไหมคะองค์หญิง